เอาละครับวันนี้ได้ของเล่นมาใหม่ ก็เป็น อุปกรณ์ไฟฟ้าครับ คือเจ้านี้ครับอยู่ในกล่องไม่ค่อยสวยเท่าไหร่จากจีนครับสินค้าจากจีน มันคือเครื่องเล่น MP3 หน้าตาโง่ๆตัวหนึ่ง คล้ายๆ iPod Shuffle ไม่มียี่ห้อด้วยเขียนว่า MP3 เฉยๆ ก็ เนี่ยครับเป็นสีฟ้าเมทัลลิก วาว ก็เลือกสีฟ้ามาแล้วตอนนี้กำลัง ติดใจ นะฮะ ไม่กล้าใช้สีชมพูแล้วเพราะว่ามัน ตุ๊ด นิดหนึ่งผมโดนล้อบ่อย หน้าต่างมันนี้ฮะมีปุ่มเปิดนี่ เวลาเปิดมันก็จะมีไฟขึ้นมา นะ เราปิดก็ไฟก็จะหายไป ผมยังงงๆอยู่เลยว่าไฟมันขึ้นมาได้ยังไง มันดูอีกที เนี่ย ไม่ มันขึ้นมายังไงไม่รู้อะผมก็งงเหมือนกัน นะฮะ มันไม่มีอะไรอยู่เลยแล้วก็รูเสียบหูฟัง ก็ปุ่มที่ กดเนี่ยฮะเล่นหรือหยุด เพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็นี่ เพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ แท็กก่อนหน้าแท็กถัดไป นี่ก็เป็นต่อ USB แล้วก็ใส่การ์ดครับนี่ใส่การ์ด micro SD ครับ สุดท้ายเลยก็อันนี้ครับที่หนีบมัน สามารถหนีบกับกระเป๋าเสื้อได้ นะฮะ จุดเด่นของมันตรงนี้เลยคือถ้าสมัยเด็กๆเนี่ยเราจะจำกันได้ว่าไอ้รูเสียบหูฟังของหูฟังจีนเนี่ย ไอ้ของ MP3 ของจีนเนี่ย มันจะพังง่ายมากเพราะมันจะหลวม แต่อันนี้ทำออกมาแข็งแรงแน่นดีครับ เป็นพลาสติกนะ แน่นแน่นมากแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทนอยู่ได้นานสักเท่าไหร่ มีคู่มือมาให้อันแค่นี้นิดเดียว สิ่งที่ได้มาด้วยก็เนี่ย แท่นชาร์จหม้อแปลงหน้าตาโง่ๆนะฮะ ก็ใช้ถ่านอะไรเนี่ย240 โวลต์ นะฮะ240 โวลต์แล้วก็100 มิลลิแอมป์ มีปลั๊ก ออกมานี่ปลั๊ก ยังมีสาย USB ให้นะฮะ แล้วก็หูฟังแบบเอียบัด ครับ
เรามาต่อที่หูฟังนะครับเป็นหูฟังสีขาว ก็ก๊อป iPod มาเหมือนกันนะฮะเป็นแค่หน้าตาคล้ายๆหูฟังจากค่าย Apple สีขาวๆหน้าตาเป๊ะเลยก๊อปมาก็เหมือนกับตัวเครื่องเล่นที่ ก๊อปมาจาก iPod Shuffle นั่นเอง iPod Shuffle จะมีแค่2 จิก แต่อันนี้สามารถเพิ่มเมมได้ไม่จำกัดนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 16 จิก นะฮะ เอาละ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันด้วย ไอ้เจ้าตัวหูฟังที่แถมมานะครับ ก็ยังไม่ทันไรเลยนะครับ เมื่อกี้ เปิดฟังได้แป๊บเดียวเท่านั้น ตอนนี้เปิดไม่ได้แล้ว ไม่รู้ว่าเป็นที่การ์ดหรือเป็นที่เครื่อง พอเสียบใหม่ปุ๊บต้องมาชาร์จใหม่ครับ ก็หวังว่าขอเป็นแค่แบตหมดก็พอนะฮะ อย่าได้ซื้อมาปุ๊บพังเลยอะไรอย่างนี้ ไม่เก๋เลยนะฮะ เสียดายแล้วก็เสียใจมากทีเดียว เพราะว่าเพิ่งซื้อมาวันนี้เลย ครับ ตอนนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้ว เอาละครับ ตอนนี้ก็กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมแล้วนะฮะ ก็ยุ่งยากนิดหน่อย ว่าเครื่องมันจะงงๆเล็กน้อยครับ เพราะว่าระบบมันแย่มาก เพลงที่ใช้ทดสอบเป็นเพลง Price Tag นะครับ เพลง Price Tag เป็นเพลงที่ให้เสียงเบสที่หนักแน่นพออยู่แล้ว อันนี้เราใช้หูฟัง Oker แบบ In Ear เนี่ยฮะ H05 รุ่นนิยมนี่เอง Oker ซึ่งให้เสียงเบสที่หนักแน่นกัน แล้วผมก็เอาไปโมจุกให้เป็น จุกซิลิโคนขนาดใหญ่ขึ้นนะฮะ ก็ให้เสียงเบส สะใจมากทีเดียวสำหรับรุ่นนี้ ถ้าเกิดว่าเปิดเสียงเบาๆเนี่ย เสียงอาจจะ ไม่เต็มที่เพราะว่าขับออกมาไม่อย่างเต็มที่นะฮะ เสียงจะกระป๋องมากแล้วก็ดูเลวร้ายมาก แต่พอเปิดมาถึงระดับกลางๆนะฮะ จะพบว่า เสียงของเบสนั้นให้ความหนักแน่นแล้วก็ เสียงกลางเนี่ย จะโดดเด่นขึ้นมา เสียงแหลม บาดหูเล็กน้อยครับ เพราะว่าเครื่องอาจจะ เป็นมาอย่างนั้นให้เสียงที่แหลมที่บาดหูแล้วก็แสบแก้วหูเล็กน้อย แต่ พอเปิดดัง ขึ้นเรื่อยๆ ให้เสียงที่ดังดังมากจริงๆ สามารถขับลำโพงได้สบายๆเลย เสียงแหลมกลับถูกชดเชยด้วยเสียงเบสที่หนักแน่นมากดังนั้นใครที่เคยดูถูกว่า MP3 จากจีแดงนี่เสียงห่วย ก็คงต้อง ล้มเลิกความคิดนะฮะ แต่ถามว่าขึ้นอยู่กับคนชอบไหมก็ สำหรับเราที่ชอบฟังเสียงเบสรับประทานเบสเป็นชีวิตจิตใจนี่ก็คงชอบครับถูกอกถูกใจกันอย่างยิ่ง เพราะว่าให้เบสที่สะใจมากถ้าเปิดเสียงดังๆ สามารถฟังได้บนรถเมล์แบบ หลับอะครับ หลับน็อกไปเลย ว่าเสียงเบสที่ กลบแม้กระทั่งเสียงวิ่งของล้อรถที่บดกับถนนนี่ก็ แสบดากมากทีเดียว นะฮะ
เอาละ MP3 ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับ การฟังเพลงบนที่ที่ มีเสียงดัง มาก สำหรับคนงบน้อยด้วย อย่าง เวลาก่อสร้างโรงงาน หรือว่า อยู่ในที่ที่มีชุมชนคนพลุกพล่านงานวัดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เล่น ไอ้เจ้าตัวเนี้ยได้อย่างดี ซึ่งผมก็ต้องเดินทางด้วยรถเมล์เป็นประจำ คนก็แน่นและเสียงก็ หนวกหูมาก MP3 ตัวนี้เป็นคำตอบที่ดีครับสำหรับผู้ที่ต้องการเสียงเบสที่กระแทกกระทั้นหนักหน่วง แต่คุณภาพการใช้งานของอายุแล้วก็แบตเตอรี่ แล้วก็ตัวเครื่องตัวฮาร์ดแวร์ภายในเนี่ยอาจจะไม่ค่อยทนทานนัก เพราะว่า ราคา 199 บาทนี่ก็ คงสมราคาครับ แต่รับประกันว่า ปวดหูแน่นอนครับสำหรับเจ้าตัวนี้ อ๋อ soundstage ที่ได้จากเครื่องเล่นตัวนี้แล้วก็บวกกับหูฟังนี่ก็ กว้างนะกว้างกว้างนิดนึง ไม่แค่แบบอึดอัด ซึ่ง ถือว่าดีเลยสำหรับ player แล้วก็หูฟังที่ให้เสียงที่ เต็มไปด้วยเบส หนักแน่น เบสที่หนักแน่นเนี่ย มันมักจะมากับ stage แคบๆ แต่เจ้าตัวนี้สามารถตอบโจทย์ของ soundstage ที่กว้าง แต่ก็ไม่ได้กว้างขวางแบบเหมือนอยู่บน เรานั่งอยู่ในโรงละครแล้วมีเพลงจากเวที sound ใหญ่ๆแบบนี้ก็ไม่ใช่ ก็กว้างในระดับหนึ่งแบบ ฟังเพลงร็อกได้ค่อนข้างดีเลย นะครับฟังเพลงแบบ ที่มีเครื่องสายก็โอเคนะสำหรับเจ้าตัวนี้น้ำหนักเบามากเบามาก ก็ ประเมินในเรื่องเสียงก็โอเคครับ สมราคา ไม่ได้เลิศหรูอย่างเจ้าตัวแพงๆอย่างพวก Walkman หรือว่าอย่างนี้ แต่ก็ พอๆกับ iPod นะฮะ เป็นแฟลต ในตอนเร่งบางๆเบาๆ แต่พอเร่งเข้าไปมากก็เหนือกว่า iPod นะ ในเรื่องของเบส แต่ว่าเสียงแหลมก็ถูกชดเชยไปด้วยเช่นกันครับ คราวนี้ก็มาทดสอบกับไอ้เจ้าหูฟังตัวแถมที่ให้มานะครับ เป็นหูฟังหน้าตาคล้ายๆหูฟัง iPod นี่แหละ สีขาวๆ ธรรมดา เป็น earbud ถือว่า แรงนะ เป็นเสียงที่แรงมาก แล้วก็ตอนนี้กำลังเสียบชาร์จอยู่ นี่เครื่องชาร์จ แบบที่เราเคยเห็นสมัยเด็กๆอะนะฮะ ก็จะมีไฟขึ้นมา ดูไม่ค่อยทนทานนะฮะ ให้เสียงกลางที่เยอะ นะ เสียงกลางที่เยอะ แล้วเสียงเบสไม่ได้หายไปไหน ตอนนี้เปิดเพลง เราของ Big Body Big Ass กับ Body Slam อยู่ เสียงกลองนี่มาเต็มมากครับ เสียงฉาบ เสียงแฉ สแนร์อะไรนี่ออกมาครบมาก กระเดื่องก็จัดจ้านจิกพอสมควรเหมือนกัน เสียงกีตาร์ก็มาเต็มครับ ให้เสียงที่โปร่งดี สำหรับเจ้าตัว earbud นี่นะ เสียงร้องชัดเจนครับ เสียงร้องชัดเจนมาก โอเค กว้างขวางครับสำหรับเจ้าหูฟังตัวนี้ เสียงดังมาก ดังมาก ล้นออกมานอกหูเลย ก็ เป็นการรีวิวแบบ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะฮะ ก็ซื้อมาจากพันทิปนี่แหละ ในราคาถูกหน่อยถูกตามตลาดนัดหรืออะไรก็ 199 บาท จากพันทิปนะครับ ไม่บอกหรอกว่าร้านไหน มีขายทั่วไป นะฮะ โอเค เป็น MP3 ที่ ราคาถูกแล้วก็เสียงสมราคาครับ ถามว่าดีไหมก็ดีนะ ให้เสียงที่ดีเพราะฟังเพราะฟังได้แต่ถ้า player กับหูฟังนี่ต้อง match กัน หูฟังอาจจะดีหน่อยเพราะว่า player มันดูกระป๋องกระป๋อง ก็ใช้หูฟังดีๆหน่อยละกัน เสียงก็อาจจะดีขึ้นบ้าง แล้วก็ใช้ไฟล์เพลงที่ ให้คุณภาพสูงจาก rip จาก CD ก็ได้ หรือไม่ก็ แปลงไฟล์นิดนึง ถ้าไม่อยากให้เปลืองเนื้อที่ก็เอาสัก 320 kb แล้วกัน ก็ ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งครับ ไม่ถึงกับเยี่ยมยอดอะไร แต่หูฟังที่แถมมาให้ก็ไม่ขี้เหร่นะฮะ ก็ถือว่าเสียงดีเลยอะ ก็จบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ